ตัวอย่างที่5นะครับของประชากร2กลุ่ม อย่างที่5เขาบอกว่า จากการทดสอบวิชาภาษาไทยของนักศึกษาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง ปรากฏว่าเมื่อสุ่มนักศึกษาวิชาบัญชีสุ่มแล้วนะครับสุ่มนักศึกษาวิชาการบัญชีมา 83 คน มีค่าเฉลี่ยเท่ากับ 31 ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับ 8 สุ่มนักศึกษาวิชาการตลาดมาจำนวน 95 คน ค่าเฉลี่ยได้ 29 ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานได้เท่ากับ 6 จงทดสอบว่านักศึกษาสาขาวิชาการบัญชีสอบวิชาภาษาไทยได้คะแนนเฉลี่ยมากกว่านะครับนักศึกษาวิชาการตลาดจริงหรือไม่ที่ระดับนัยยะสำคัญ 0.05 มากกว่านะครับข้อนี้นะ ข้อแรกก็ตั้งสมมติฐานให้ค่าเฉลี่ยตัวแรกแทนระดับคะแนนเฉลี่ยวิชาภาษาไทยของนักศึกษาวิชาบัญชีตัวที่2ก็แทนระดับคะแนนเฉลี่ยวิชาภาษาไทยของนักศึกษาวิชาการตลาด ก็จะได้ S0 เนี่ยเป็นเครื่องหมายเท่ากับ S1 โจทย์บอกมาแล้วว่าให้ดูว่ามันมากกว่าหรือไม่นะครับ ข้อ 2 ก็กำหนดระดับนัยสำคัญ โจทย์ให้กำหนดระดับนัยสำคัญที่ 0.05 นะครับ ข้อ 3 กำหนดสถิติเพื่อการทดสอบ ก็ใช้ค่า Z กับตัว S นะครับเพราะสุ่มมาแล้วได้ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของตัวอย่างก็ใช้ตัว S จากสูตรข้อตัวอย่างที่ 4 เมื่อกี้เราก็เปลี่ยนแค่นี้นะครับ เปลี่ยนจากซิกมาเป็น S ก็แทนค่าในสูตร แทนค่าในสูตร ตรงนี้เป็น 0ทำไมเป็น 0 ก็มิว1ลบมิว2เท่ากับ 0 เพราะว่าเราตามตั้งสมมติฐานเนี่ยเราให้มันเท่ากันนะครับ ให้มันเท่ากันก็ลบกันเหลือ 0 ตัวที่เหลือนี่ก็ไปจิ้มเครื่องคิดเลขเอาเองนะครับ ได้ค่าสถิติเท่ากับ 1.87 นะครับ ค่า Z เท่ากับ 1.87 ต่อไปหาค่าวิกฤต หาค่าวิกฤตโจทย์กำหนดระดับนัยสำคัญมาเท่ากับ 0.05 นะครับ ข้อนี้ไม่ต้องหาร 2ทำไมไม่ต้องหาร 2 เพราะมันเป็นเครื่องหมายมากกว่านะครับ 0.05 ครึ่งหนึ่งเนี่ยมี 0.5 หายไปอยู่ 0.05 ก็เอาไปลบกันนะครับ ได้ 0.45 0.45 ก็เอาไปดูในตารางค่า z เหมือนเดิมนะครับ 0.45 อยู่ตรงไหนนะครับ 0.45 ใกล้เคียงที่สุดไม่มีนะครับ 0.45 เนี่ยไม่มี ก็ดูที่ใกล้เคียงที่สุดได้ 0.4505 4505 4505 นะครับ ตรงกับค่า z เท่ากับ 1.6 นะครับ ดูในรายละเอียดมา 1.6 ได้ครับขอได้ 0.05 ก็ 1.6 ได้ข้างบนได้ 5 ครับ ด้านซ้าย 1.6 ข้างบน 5 ก็ได้ค่า z เท่ากับ 1.65 เพราะฉะนั้นค่าวิกฤตเราได้ 1.65 ค่าสถิติได้ 1.87 มากกว่า 1.65 ก็ตกตรงนี้ ตกตรงนี้นั่นก็คือ ตกตรงน้อยๆเนี่ยยอมรับ x 1นั่นคือมันยอมรับว่ามันมากกว่าจริงที่ระดับนัยสำคัญ 0.05 นะครับ ค่าสถิติได้ 1.87 ค่าวิกฤตได้ 1.65 นะครับ ค่าสถิติมากกว่าตกตรงนี้ ก็แสดงว่า นักศึกษาบัญชีได้คะแนนมากกว่าจริงที่ระดับนัยสำคัญ 0.05